รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาชมรถเก๋งบ้านๆกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องได้เลยนะคะ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเราได้ไม่พลาดรถสวยๆ ราคาประหยัดแบบคันนี้นะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะกับรถยนต์บ้านๆ Toyota Vios Gen สอง ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ มี Airbag คู่หน้าด้วยประหยัดมากๆ โครงสร้างตัวรถสไตล์เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เครื่องดูแลง่ายค่ะ รถทนทานไม่จุกจิกนะคะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบ ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ภาษีเดือนตุลาหกแปด ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดี ใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ มีกุญแจรีโมทด้วย น้ำไม่ดัน ความร้อนปกติ ควันไม่ไหล แอร์เย็นฉ่ำ สีสันก็พอดูได้ ไม่น่าเกลียด มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะคะ เชื้อเพลิง น้ำมันล้วนค่ะ เบนซินนะคะ ในกลุ่มของเบนซินได้หมดเลยค่ะ เติมได้ปกติ ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบห้า พร้อมยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ ดอกหนาๆ ใช้ยาวๆ ช่วงล่างไม่ดังค่ะ ใช้งานได้ปกติ เพลงมีฟัง ล้ออะไหล่และแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะคะเอกสารพร้อมโอนค่ะ รถอยู่สมุทรสาครนะคะคันนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อทักเข้าไปได้ค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้ เพราะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ ไม่อยากพลาดรถราคาประหยัดให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ